คุณสมบัติแล้วก็โรคที่ต้องห้ามในแรงงาน E8MOU เนาะค่ะ คลิปนี้สั้นๆ เลยพี่น้อง ฟ้าวมาฟ้าวไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปขายกุ้งต่อแล้ว ชายหรือหญิงอายุ 25 ถึง 45 ปีขึ้นไป เกินมื้อเดียวก็บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนสูงนะคะ ผู้ชาย 160 นะคะ น้ำหนัก 60 ขึ้น ผู้หญิง 150 น้ำหนัก 45 ขึ้นไปเด้อ แล้วก็นะคะ โรค มีโรคที่ต้องห้ามเด้อพี่น้อง มันมีหลายโรค 14 โรคพุ้นละ แต่ว่าถ้าพี่น้องย้านพี่น้องจำบ่ได้ เดี๋ยวสิขึ้นไว้ในคลิปให้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมีโรคอิหยังตามที่ขึ้นไว้นี่ล่ะ ที่นิ่มเว้าอาจสิเว้าบ่เบิดเนาะค่ะ ไวรัสตับอักเสบบีนะคะ แล้วก็โรค HIV วัณโรค กระดูกสันหลังคดนะคะ ก็คือกระดูกสันหลังเสียรูปหั่นล่ะพี่น้อง โรคหัวใจนะคะ โรคคุดทะราด โรคเบาหวานเนาะค่ะ ความดัน โรคไต โรคประสาท ตาบอดสี ตาบอดสี แล้วก็สายตาสั้นน่าจะบ่เกิน 400 นะคะ สายตาสั้น หูตึง โรคเลือดนะคะ แล้วก็โรคซิฟิลิส น้ำเลือดน้ำหนองนี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดที่มีอาการหรือว่าเป็นโรคแล้วกำลังรักษาอยู่นะคะ กินยาอยู่ แนะนำให้ ถ้าอยากมาเฮ็ดงานเกาหลี แนะนำเนาะค่ะ ให้พี่น้องไปปรึกษาแพทย์ส่วนตัวเฮาซะก่อนเด้อ เพราะว่านะคะ งานเกาหลีของเฮางานมันหนักอีหลีพี่น้อง อยู่ไทยมันไหวอยู่หั่นละ มีหลายคนนะคะที่เป็นไทรอยด์ อันนี้ยกตัวอย่างเด้อค่ะ เป็นไทรอยด์เป็นพิษเนาะค่ะ อยู่ไทยเฮาก็เฮ็ดงานสำบาย อยู่เฮ็ดได้สบายปกติค่ะ พอมาเจองานเกาหลีแล้วมันเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง ตากแดดตากฝน ตากลมตากหิมะ ตากแดดตากฝนเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนที่หอบเงินหอบทองกลับบ้านพี่น้อง แล้วก็มีหลายคนนะคะ ที่หอบกระดูกกลับบ้าน หลายคนที่หอบหนี้หอบสิน เพราะว่าการที่เฮามาทุกคนนะคะ เป็นหนี้เป็นสินมาอยู่แล้ว ถ้าเฮามีเงิน เฮาก็คงสิบ่ดั้นด้นมาดอกเนาะพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ฟังข่าวสาร อัปเดตข่าวสารให้มันทันท่วงทีเด้อพี่น้องนี่